สวัสดีครับ สวัสดีตอนค่ำๆครับผมวันนี้วันที่ 21 กรกฎาคม 2566 ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก มีคนขอมานะครับ อยากให้ทดลองในการเปิดแอร์ 12,000 BTU กับแบตเตอรี่ 151 แอมป์ 24 โวลต์นี่ มาดูว่าจะเปิดได้สักกี่ชั่วโมงนะครับ มีคนขอมา เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเริ่มทำการ on เครื่องเลยนะครับผม เปิดเครื่อง on เครื่องนั่นแหละ ตอนนี้กำลังเหงื่อแตกเลยเพราะว่า <laughs> รอไง รอการทดลอง อันดับแรกอันไหนก่อนลืมไปแล้วเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับผม มาดูว่าแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 27.8 นะครับ 98% เวลา ใกล้ทุ่มครึ่งแล้วอีก 5 นาทีเดี๋ยวผมเปิดเครื่องนะครับผม โอเค เปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับผม รอแป๊บ 27.9 นะครับ ยังไม่มีทำการโหลด ต่อไปก็จะเป็น มิเตอร์ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอมิเตอร์มาแป๊บนะครับ ไฟเปิดหรือยัง 220เดี๋ยวผมเช็คสายแป๊บนึงนะ สายอันนี้น่าจะมีปัญหาละ เมื่อกี้นะครับปลั๊กมันไม่ค่อยดีขยับปลั๊กเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเซตมิเตอร์ก่อน จะได้รู้ว่ามันกินไฟไปทั้งหมดกี่หน่วยนะครับ กี่วัตต์จะได้รู้นะครับ โอเคเซตเป็นศูนย์ เป็นศูนย์แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องเลย เปิดแอร์นั่นเอง 27.8 โวลต์นะครับผม เวลา ตีไปสักทุ่มครึ่งนะครับผม โอ้มีขนแมวติดไอ้ผลไอ้พอตเตอร์ติดนาฬิกา วันนี้ก็คงจะต้องดึก เดี๋ยวเริ่มไปเลยนะครับ เปิดเบรกเกอร์ก่อนอันดับแรก เสียงแอร์ดังติดแล้วนะครับผม12,000 BTU เจ้าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสัก 25 องศานะครับผม ลดลงไป 25 องศานะครับ มาดูกัน ว่าจะได้สักกี่ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นระยะระยะมาให้ดูนะครับผม ไปดูที่เครื่องตอนนี้สตาร์ทไปที่กี่วัตต์ แต่ต้องรอคอมเพรสเซอร์มาก่อนนะ มาถึงจะรู้นะครับผม ต้องดูตรงนี้ เดี๋ยวผมถ่ายอีกประมาณ อีกสัก 10 นาทีก็แล้วกัน มาดูตอนที่มันทำความเย็นนะครับ ไม่งั้นมันจะยาว ผ่านไป 10 นาทีนะครับผม ทุ่ม 35 นาที กินอยู่ 822 วัตต์แล้วนะครับตอนนี้ ให้ดูตรงนี้นะครับ นี่คือแอร์สตาร์ทมา 848 49 วัตต์ มาดูแรงดันแบตเตอรี่นะครับผม 91% 27.3 โวลต์ เมื่อกี้ 27.6 ใช่ไหมครับผม 860 กว่าละ ดูกันชัดๆเลยนะครับว่าจะได้สักกี่ชั่วโมงนะครับ เปิด 25 องศากับแบตเตอรี่ NMC 151 แอมป์ 24 โวลต์ 811 นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นี่แหละ แบตสปอร์ตจากโรงงานนะครับผม ถ้าใช้เป็นมี 10 ปีอะทะลุ 10 ปีถ้าใช้เป็นนะ 865 วัตต์ไปแล้วนะครับ 877 แสดงว่าวันนี้อากาศร้อนนะครับผม เพราะว่าฝนก็อั้นมาทั้งวัน เกือบไปแล้วครับ เดี๋ยว 900 แน่เลย มือก็สั่น สั่นสู้นะ <laughs> สั่นสู้ ไม่สั่นหนี เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับ จะได้รู้ว่า บางคนถามว่า แอร์หนึ่งตัวกินก็คืนไฟกี่วัตต์อะไรเงี้ย ผมจะมาเก็บข้อมูลให้เลย มาดูกัน ตัวนี้จะเป็นตัววัดหน่วยนะครับว่า ถ้า 1,000 วัตต์มันจะเท่ากับการไฟฟ้า 1 หน่วย และเดี๋ยวมาดูครับมันกินไปกี่หน่วย เปิดได้สักกี่ชั่วโมงนะครับผม ไปต่อเนื่อง 880 เดี๋ยวผมให้ดูระยะ เวลาเป็นระยะระยะก็แล้วกันนะครับผม เอาขึ้นไปแล้ว เกือบ 900 แล้ว ขึ้นมา 924 วัตต์แล้วนะครับผม เวลา 1 ทุ่ม 41 นาที ขึ้นไปที่ 928 วัตต์นะครับผม ทำความเย็นเรื่อยๆ แต่ว่าไม่เฉื่อย <laughs> มาดูนะครับว่าโหลดกี่เปอร์เซ็นต์ อินเวอร์เตอร์ขนาด 3,000 วัตต์แบบหม้อแปลงเทอรอยด์ 24 โวลต์นะครับตัวนี้ 30% นะครับ โหลดตอนนี้อยู่ที่ 30% แบตเตอรี่อยู่ที่ 27.1 ดูนะครับ 87% 27.1 โวลต์ ยังกินต่อเนื่องนะครับ 900 ยังไม่ drop นะครับผม มาดูซิว่าผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงมาดูนะครับว่า กระแสมันจะ drop ลงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ขึ้นไปที่ 960 แล้ว โหวันนี้อากาศร้อนจริง 970 แล้วนะครับขึ้นไปแล้ว 25 องศาแอร์เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับไอตัวที่ผมทดลองบ่อยๆนั่นแหละ มาดูซิจะไปถึงไหน เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ ตอนนี้ขึ้นไป 1,002 วัตต์แล้วนะครับดูเวลานะ 1 ทุ่ม 43 นาที 1,020 วัตต์ไปแล้ว คือมันจะกินเยอะกินน้อยมันอยู่ที่สภาวะอากาศด้วยนะครับผมอันนี้มันไม่ใช่หน้าร้อนนะครับมันเป็นหน้าฝนแต่ถ้าหน้าร้อนน่าจะกินมากกว่านี้นะครับเราจะต้องมีแบตไว้สำรองเผื่อด้วยนะครับผม เพราะว่าอากาศแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันวันไหนอากาศไม่ร้อนมากมันก็กินไฟน้อยนะครับ เนี่ยขึ้นไป 1,020 วัตต์ละ ดูต่อไปจะไปถึงไหน ค้างอยู่ที่ 1,020 วัตต์แบตเตอรี่ร่วงลงมาที่เป็น 27 โวลต์แล้วนะครับ 86% โหลดตอนนี้ 32% นะครับ ค้างอยู่ที่เดิม ไปที่ 1,030 วัตต์แล้วนะครับกินไปนะ 1,030 วัตต์เวลา ทุ่ม 46 นาที 1,040 ไปแล้วนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 26.9 แล้วร่วงมาแล้วนะครับ ร่วงมาติดหนึ่งแต่บอกเลยถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟต 24 โวลต์นี่หมดสิทธิ์สตาร์ทแอร์ครับถ้าขึ้นเป็นพันขนาดนี้นะอินเวอร์เตอร์ร้องมาแล้วล่ะร้องหาแบตแล้ว ตีดตีดตีดร้องเลย ไปต่อเนื่องนะครับ ขึ้นมาที่ 1,080 วัตต์นะครับตอนนี้ เวลา ทุ่ม 52 นาที 1,070 1,080 แบตเตอรี่อยู่ที่ 26.7 โวลต์นะครับ 82% ละ โอ้กินค่อนข้างโหดวันนี้ ขนาดว่าตอนช่วงเย็นๆมีฝนตกป๊ะแปะป๊ะแปะมาหน่อยนึงแล้วก็หายไปนะครับผม แสดงว่า ห้องเริ่มคายอุณหภูมิความร้อนออกนะครับผมแล้วแอร์ก็ต้องไปไล่ออกไงไปไล่ความร้อนออก เดี๋ยวคลิปจะต้องต่อกันนะครับ ไม่งั้นมันจะยาวไปนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายเป็นในช่วงให้ดู แล้วเอาคลิปนี้ลงไปก่อนนะครับ ลงไปให้ชมก่อน แล้วเดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับว่าได้สักกี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันกับแบตเตอรี่ 151 แอมป์ 24 โวลต์ แล้วเจอกันครับผม